เป็นจั่งใดคือขาเจ็บ
นึกว่า อันน้าบอกว่าถอดรองเท้าแต่อันน้าบอกว่าถอดอะไรเจ้าของ
อ๋อ
แล้วทำไมจะบูดแรงขนาดนั้นน่ะ
เออวันนี้ก็เลยถอดรองเท้าเล่น แล้วสไลด์จั่งใดบัด อืม
มันเป็นอะไรเด็กมันเป็นอะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันเป็นอันนี้ก็
อ๋อ แล้วพอจะถือแล้วมันเจ็บบ่
เจ็บได้ว่าแบบ ได้ว่ามันขาหนูมันโไปโดนนี่อย่างเลยมันแก เดินตรงๆมาแบบทีเลย
อืม
มันไปถึงอย่าง
พอจะ เกิดอุบัติเหตุแบบขาเจ็บแล้วปุ๊บเนี่ย
คุณครูสิส่งให้มาบ้านตัวเอง
แล้วพอคือแล้วผู้ใดเป็นคนไปแจ้งครูว่าหนูขาเจ็บ
คือหนูเจ็บ หนูก็ไปแจ้งเองนะสิ
อ๋อเดินไปแจ้งครูเองอีก อ๋อ ไปบอกคุณครูว่าไงลูก
เอาอันนั้นผู้ใดนะ
ฮะหนู
ไอ
อืม
เขานี่
ไอ้เขาเฮ็ดหยัง
ไอเขาเล่นฟุตบอล
เตะตะกร้อ อืม หนูไปบอกคุณครูว่าจั่งใดลูก
หนูไปบอกคุณครูว่าคุณครูคะ
อืม
อันนะบอกว่าถอดรองเท้าแท้นะบอกว่าถอดได้เจ้าของเจ๊ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้น
วันนี้หนูก็เลยถอดรองเท้าเรียน
แม่
อืมวันนี้หนูบอกว่าหนูเจ็บขา แล้วคุณครูเฮ็ดไงต่อบัดนี้
คุณครูก็ส่งให้ไปบ้านเจ้าของ
คุณครูมาส่งหรือว่าผู้ใดมาอีปู่มาส่ง
อีปูมมาหลับหนู
อ๋อ แล้วตอนนี้มันเจ็บบ่
เจ็บ
ถ้าบอกเด็กเพื่อนๆเบิ่งบัดนี้เวลาเล่นของเล่นอยู่โรงเรียนต้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เจ็บ ต้องบอกเพื่อนๆทำยังไงลูก
ใส่รองเท้าไว้
อ่าฮะ
พอตอนนั้นหนูว่าสิบ่เชื่ออันนาเดี๋ยวได้พูดแต่อันนาดันมาพูดว่าถอดรองเท้าหนูก็เลยต้องเชื่อ
อืม
เพราะว่ากลัวเพื่อนบ่เล่นน้ำก็เลยต้องใส่รองเท้า
อืม ไม่ ต่อไปหนูก็ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่าเพื่อนๆนี่เห็นไหมการที่เราถอดรองเท้าและเล่นของเล่นเนี่ยบางทีเท้าเราก็จะไปเกี่ยวกับเหล็กหรือจะทำให้มันเกิดบาดแผลอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกเพื่อน
พอที่มันไม่ที่ปีนสองอันเลยอ่ะแล้วมันเป็นเล็ก
ๆใช่
เล็กหมดทุกอันเลยสไลเดอร์อะ
นั่นแหละ สไลเดอร์ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าต่อไปก็คือให้ ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าไว้ทุกวันเลยแต่
อืม
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนไอเดีย
ใช่ตอนนี้เจ็บไหม จะให้พาไปหาหมอไหมเนี่ย ให้ไปทำอะไรลูก
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ทำอะไรลูก
ดูว่ามันกระดูกหักไหม
<laughs> มันต้องเกิดกระดูกหักได้ตี เออ
ก็คุณครูบอกครูเนาะ
คุณครูบอกวางไหนลูก
ครูบอกว่าถ้ามันเจ็บ นะก็คือต้องพาไปเอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์เลยเหรอ แล้วหมอจะฉีดยาไหม
ไม่ฉีด
แต่ถ้าหมอฉีดเด
ถ้าฉีกไปแล้วพอถ้าฉีดมันถ้าฉีกไปว่ามันกระดูกหัก
อืม
แต่ถ้าหนูไม่กระดูกหักคุณหมอก็ไม่ฉีดนะสิ
อืม ตอนนี้มันรู้สึกยังไง
ถ้ามันไม่ไปแตะต้องมันจะไม่เจ็บแต่ถ้ามันแตะต้องมันก็เจ็บ
ตอนนี้มันเจ็บไหม
เจ็บ
แต่ก็เดินได้อยู่
พ่อจะรักษาหนูได้ไหมล่ะ
พ่อรักษาไม่ได้พ่อไม่ใช่หมอแต่พ่อก็จะพาหนูไปหาหมอนะลูก
พ่อพาหนูไป